โอเค
โอเค
อ่ะถ่ายแล้วนะ
อ่ะ
นะ ทีนี้วันนี้
เอา
เราจะไปที่ไหน เราจะไปอุบลไปงานแห่เทียน ทริปหลักๆ
อ๋อ
คืองานแห่เทียน แต่ว่ารูทแรกเราจะไปรับฟางก่อนที่ราศีสไลด์ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบเก้านาที
That's it.
ไปออกจากขอนแก่นไปกันต่อ
โอเควิเคราะห์
นี่ เราเจอฟางแล้วตอนนี้
แล้วเราก็อยู่ที่
เดี๋ยว อยู่ที่โรงแรมแล้ว skip มาโรงแรมเลย ใช่ป่ะ เราขึ้นห้องกันดีกว่า
ถือของ
มาเดี๋ยวเขาถือให้นี่ ป่ะ มึงเราต้องเดินไปคู่กัน
อะไรล่ะ
เหมือนคุณเก้งป่ะ
เออเออ
เต๊ะเต๊ะเต๊ะ โอเค
happy
happy มาก
อ้าวบันได
แมง ว่าต้องเอาพอลงมาจนก็มืออื่นเสาเด้อ ได้พักชั้นไหน
ต้องขึ้นบันไดขาว
สองสามไฮ
ไฮ
สวัสดีทุกคน วันนี้ <coughs> เราอยู่ที่อุบลราชธานีนะ ก็เป็นการทริปเที่ยว อ่า อุบลครั้งแรกของกูเอง ของคนอื่นกูไม่รู้ โอเค ก็จะเป็นการ ดูมาชมแห่เทียนเนาะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกไหมฟัง
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรก
อ่า ทุกคนครั้งแรก ก็คือทุกคนจะเคยเห็นแค่ความอลังการของ ของต้นเทียนของอะไรที่ที่มันผ่าน YouTube ผ่าน TikTok อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้อยากมาดูเองจริง ก็จะมีสามคน กับพ่ออีกหนึ่งคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม เอ้ย เราสปอนเซอร์ได้ไหม ช่างมันเถอะ
เออเอาไว้ก่อน
เอาเออ เราอยู่โรงแรมหนึ่งในอุบลแล้วกันเออ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูต้นเทียนกันนะทุกคน
สรุปวันนี้เราแห่เทียน
ไป
ใช่
ให้
คนมีบุญแห้ง กำลังสิออกไปเบิ้งแห่เทียน
กำลังจะออกใบายสามแล้ว
เออกำลังจะออกไปดูแห่เทียน อ้าว เปิดหนึ่งสองสาม
เอาจังหวะยังอีกเหรอ
หนึ่ง
สภาพ
ฝนตก เอาไม่รู้เห็นฝนตก
อยู่ดีๆก็ตกโอ้ย
ฝนตกใส่
ทาดา
วันนี้เราจะไปดูแห่เทียนกัน
นี่
ที่ไหนนะ
ทุ่งสีเมือง
โอเคทุ่งสีเมือง
เมื่อกี้หน้าเราเหมือนพร้อมกันทุกคนมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนดู
อุบลราชธานี
วันนี้เราอยู่ที่อุบลกันนะคะ
โอเค
โอเค go
โอเค
อ๋อที่นางพูดว่าที่ไหนคะหมายถึงว่าเขาจะส่งมุกให้เรา
go อ๋อ
เออ
ใช่เออไม่จริงๆเพื่อนเป็นคนรู้เรื่อง
เออจริงๆเพื่อนรู้เรื่องอยู่
จริงๆเพื่อนเป็นคนรู้เรื่องใช่ใช่
ใช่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 นี่ฝนตกเห็นไหม
โอเค ไป ก็เดี๋ยวเราออกไปกันเลย จริงๆแห่เทียนมันก็แห่ไปแล้วแหละเราไม่รู้ความเอง
อืม
โอเค
เราตั้งใจจะไปดูบ่ายสามเขาแห่เสร็จบ่ายสอง
เออ ใบสอง
อ้าว
เออ
แล้ว
แล้ว
โอเค
พอแล้วพอบ่ายสามปุ๊บเป็นไงฝนตก
ฝนตก
เอาแล้วเมื่อกี้ที่เขาขับสวนมาก็คือเขากลับกันแล้วเหรอ
ใช่คือคือคนอื่นสวยกับเราเพราะเขาดูเสร็จแล้ว
ใช่คืออันนั้นคือ เออ คือเขากำลังแห่เสร็จแล้ว
ไม่
ใช่
ยาย
กูเห็นกูเห็นเด็กนักเรียน
ยายที่ถือถุงอันนั้นน่ะคือเขาเสร็จแล้ว
ใช่ใช่คือเขาเสร็จแล้ว
แล้วเขาออกมาแล้วเขาก็แซวโอ้ยยายเราสิไปแห่เทียนนั่นน่ะไม่คือเราเสร็จแล้วเราสิออกจากงานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
เออ
โอเค
โอเคงั้นเราไปกัน
เราไปดูต้นเทียน
โอเค เรามาถึงที่ทุ่งสีเมืองกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูต้นเทียนกัน
ไป
ไป
ไปไปหมุนไป ไป ไปกันเลย นี่ไงแล้วแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน แห่เลยนะ
แห่แห่เทียนพรรษาจ้ะ
อ่ะแห่เทียนพรรษาดูคนดูคน
นี่หลังจากเมื่อเช้าที่เราพลาดไป
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
<laughs> ฝนตกแล้วตกอีก
ไม่ได้เดี๋ยวเรารอดูกันไปไหม
ถ้าทำแบบนี้เราไซส์ใหญ่
อันนี้ก็คือหลังจากดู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 ต้นเทียนมาแล้วเออ
แห่เทียนมาแล้ว
วันนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยคือ เคยฟังเอผิดที่ผิดเวลาไหมเอ้ยพูดผิด
ถูกที่ผิดเวลาก็ดี
เอ่อถูกที่ผิดเวลา
อืม ถูกที่ผิดเวลา
เออแต่วันนี้เราอะผิดที่ผิดเวลา
เวลา
ผิดเวลาแรกเลยคือเขาแห่เทียนตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสอง
ถึงบ่ายสอง เราจะไปดู
ดูบ่ายสาม
<laughs>
จิมหายผิดเวลาแล้วหนึ่ง
บุคคลที่ทำการบ้านมาดี
ก็เลยต้อง เออ ก็เลยไป
เออ
เออ กูพยายามแล้ว แล้วก็ก็เลยหาเขาเรียกเลยนะ หา หา schedule ใหม่กิจกรรมใหม่
กิจกรรมอืม
หรือเวลาใหม่ ก็เลยพบว่าเป็นหนึ่งทุ่ม ที่เขาจะแสดงโชว์ ที่จะแบบมีการแสดงจินตลีลา แล้วก็เอาต้นเทียนมาโชว์อีกรอบ
อือหือ
โอเค เราก็ไปหนึ่งทุ่ม แต่ปรากฏว่า ผิดที่ นั่งผิดที่ เพราะว่าไม่เห็นโชว์เลย ดูโชว์จากไหน หน้าจอที่เอามาจาก YouTube
YouTube <laughs> เพราะว่าไปนั่งอยู่ทางออก
ไปนั่งอยู่ทางออก โอเค ก็เป็นเป็นคนตลก
ไม่ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้
งั้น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 ต้องแบบ
ไม่ได้
ขอถามความรู้สึกที่มาเที่ยวเอ่ออะไรนะ
อุบล
เราอยู่ไหน เราอยู่ไหนก่อน
เราอยู่ไหนเราก่อนนะ
อ่ะ เราอยู่อุบลความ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 รู้สึกครั้งแรกที่มาเที่ยวงานเอ่อแห่เทียน
เออ
เออ
อ่ะแห่เทียนรู้สึกยังไง <laughs> รู้สึกยังไงรู้สึกไง
แกเข้าใจไหมดิ
ตื่นตาตื่นใจ
อืม
มีมีมีอะไรเพิ่มเติมกันไหม
เหนื่อย
อ่ะถามถามถามไหมถ้า
เย้ กูนะ
ถ้าให้มาอีกไหมไหม
มา
อ่า
อ่า
แต่จะทำการบ้านให้ดีกว่านี้ไม่กูมองว่าไอ้เรื่องเหนื่อยอ่ะ
เออ
กูก็เหนื่อย
อืม
อืม
แต่กูมองอีกประเด็นหนึ่งคือถ้ามันกินเหล้ากินเบียร์ได้อ่ะเราจะไม่เหนื่อยแบบนี้เราจะเราจะกินเหล้ากินเบียร์รอเราจะอุ้ยทอดเทียนเราจะอันนี้เราแบบ
มัน มันจะจอยมันจะจอย
คือมึงเรานั่งรอตั้งแต่ห้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มโดยที่ไม่มีแอลกอฮอล์เข้าเส้นเลือดเลย
ไม่คนคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะอยู่ได้เว้ย
เดี๋ยว
เออแต่พวกกูอยู่ไม่ได้ไงพวกกูหน้ามุ่ยแล้ว
คนอื่นเขาอาจอยู่ได้
คนคนอื่นเขาคนอื่นเขาอาจอยู่ได้ด้วยน้ำตาลด้วยอะไรน้ำก็ไม่กล้ากินเพราะกลัวปวดฉี่เพราะต้องไปอยู่กัน
กด กดใครมาวะ
ไม่แต่ถามว่าสวยไหมก็ก็ก็สวยนะ
สวยอลังการ
แต่ถามว่าสวยไหมอลังการ
อ่าอ่าถาม
มาก
อลังการมากว้าว
ว่าสวยแต่แต่เราอาจจะไปเราอาจจะไปผิดที่ผิดเวลา
ใช่
แต่อาจจะแบบทำการบ้านมาไม่มากพอ
ใช่
อืมออแกไนมาไม่ดี
ถ้าถ้า ถ้าเราทำการบ้านมามันก็จะมาเห็นตอนเขาแห่มาตรงเวลาพอดีมันจะ
ใช่ สิ่งที่อยากเห็นก็คือบิวจิตก็ไม่ได้เจอเพราะ
ไม่
เอ้า
ว่าเขาเอออ๋ออ๋ออ๋อใช่โทษโทษโทษ
เรามางานแห่เทียน แม่
ในถามถามมักเน่น้องเล็กสุดไหนเขารู้สึกยังไงถามถามมักเน่สิ
กูเหรอ
ไม่ไม่ใช่มักเน่คือคนนี้
อ๋อความรู้สึกไงเหรอก็
อืม
เออ
ไม่หมายถึงมันถามว่า
ก็แกแกถามผู้คนอะแล้วแก
เออ
เออ
เป็นไง
เฮ้ยมันสวยนะหมายถึงบ้านเมืองเขาก็โอเคมัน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 สวยมันโอเคทุกอย่างเลยแต่มันมันคือแบบอาจจะเพราะเราไม่รู้ในช่วงที่ว่า
ใช่
มันต้องดูตรงไหนมันต้องดูยังไงคือวันนั้นเขาทำอะไรบ้าง
อืม อืม อืม
แล้วสิ่งที่เราไปก็คือเรากะว่าเราจะไปดูขบวนแห่ใช่ปะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือมันก็มีแค่เทียนบางอันที่มันมาน่ะมัน
ไม่เพราะว่าเขา
เออ
เราอ่ะ
แห่เสร็จแล้ว
อ่ะอ่ะใช่
เสร็จแล้ว
เราเราเราคิดว่ามันมันอาจจะมีช็อตปิดที่หมายถึงว่าปิดปิด
มึง
อืม
ท้ายแล้วเขาแห่มาทุกอัน
อ่า
เออ
แบบเพื่อจะวนรอบประธานอีกรอบนึง
อ่ะ
เออ
อ่ะแล้วแล้ว location ที่เราเลือกด้วยคือ
เราไปเลือกทางออก
มันออก
เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่นั่นแหละคือที่ที่เหมาะสม
อืม
อืม
ไปนั่งเลยพอนั่งปุ๊บอ้าวแม่งทางออก
ฉันได้ topic วันนี้ละ
เออ
อ่ะ
ผิดที่ผิดเวลาแคปชั่น
<laughs> ผิดที่ผิดเวลา
ฉันได้แคปชั่นเออเออผิดหมดผิดหมดทุกอย่าง
ไม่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 ใช่เพลงไอ้ถูกที่ผิดเวลาอ่าหรือถูกเวลาผิดที่นะไม่วันนี้แม่งผิดทั้งที่ผิดทั้งเวลาเว้ย
ไม่ใช่
อุ้ยแต่ถามว่าที่เขาแห่จริงๆตอนตอนกลางคืนอ่ะหมายถึงตอนกลางคืนแล้วแล้วแล้วไอ้รถเทียนมันมาโดนไฟอ่ะหรือว่าตอนที่เขาแบบ
อืม สวย
สวย
มามารับ
มันมัน
มากอืม
คือมันสวยมากคือ
มันวาววาวมัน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 อะ
ใช่มันมันดูดีมากแล้วมันอลังการมากคือ
สวยสวยรู้สึก
โอเค
โอเคอาจจะพูดก่อนก็ได้ฉันรู้สึกว่ามันสวยกว่าตอนกลางวันเพราะตอนกลางวันแดดมันมีแต่อันเนี้ยมันเป็นค่ำมันมืดแล้วมันเป็นไฟส่องแล้วความมันความวาวกับน้ำมันที่เขาทำมันวาวมันทำให้สวยแล้วยิ่งต้นเทียนใหญ่อะมันทำให้เราวาวอ่ะเธอพูดต่อ
ใช่ ไอ้ไอ้ไม่ก็คือก็เสริมนิดนึงก็คือก็เราเห็น detail มันไง
อืม
เออแล้วมันก็ยิ่งพอมันเห็นรายละเอียดเนาะมันมันปานีตอ่ะมันมันสวย
เออ อืม แล้วยิ่งพวกต้นเทียนที่เห็น detail อ่ะเอ้ยมันแบบ
ใช่
โอ้แต่ไม่รู้นะว่าเขาแบบพิมพ์หรือแกะ
อืมอืม
รู้รู้แค่ว่ามีแบบพิมพ์แบบแต่แต่มันสวย รู้แค่นั้นแหละ
ก็คือสวยใช่ก็คือก็มีความประณีตมากๆใช่
เออ อืม โอเค
แต่แต่ว่าเขาก็เขาก็เหมือนแบบหมายถึงถ้ามันเป็นช็อตที่มัน run run มาแล้วมันแบบเหมือนเหมือนกลางวันอะแต่ run แค่วงรอบอะมันจะเป็นอะไรที่มันว้าวมากเลยนะคือมันขาดอีกนิดเดียวอะถ้าเป็นตอนกลางวันที่เราต้องต้องรอดูใช่ปะ
อืม
ไม่แต่มันจะเยอะไงมันจะยาว
เออ
อืมแต่มันจะยาว
เพราะว่า ใช่เพราะตอนกลางวันก็ต้องแปดโมงถึงสิบสี่แปดถึงสิบสี่กี่ชั่วโมงอะหกชั่วโมง
แต่ด้วยระยะทางด้วยไหมอะ
ใช่ถ้าเราทำตอนกลางคืนขนาดนั้นมันจะไม่ได้
อืม แต่โชว์จินตลีลาสวยเดชอุดม
อ่าตอนนี้ให้เดชอุดม
ให้เดชอุดมที่หนึ่ง
แต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นเบญจมาแต่เราจะไม่ได้ดูดู
แต่ส่วนต้นเทียน อ่าส่วนต้นเทียนอ่ะให้วาริน เหมือนเชียร์นางงามไหม
วัน สาววารินวันนี้
วารินวันนี้ต้องกินน้ำตาร้องได้แค่แปดท่อนนะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ไม่ไม่เราร้องจนจบก็ไม่ติด
ก็ไม่ติด
รอด
โอเค น่าจะเท่านี้แหละอ่ะ
พรุ่งนี้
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 พรุ่ง
เออ
พรุ่งนี้เราไป
นี้เรา
พรุ่งนี้รูทเราก็คือไปโขงเจียม
นอนสิรินธร
นอนสิรินธร
เพื่อที่จะ
รูทใหญ่
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะเที่ยวไงอีเวนเราไปเที่ยวเราไปชมธรรมชาติ
เราไปเที่ยวเราไปชมธรรมชาติ
ไม่เพื่อที่จะไปอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
มึงอ่ะไม่ควรใช้คำว่าเพื่อ เพื่อคือ for คือเพื่อ
อ๋อ
พระอาทิตย์เที่ยงวัน
อันนั้นคือเออ
อ๋อ
เที่ยงวันมีพระอาทิตย์
แล้วมึงควรจะถามว่าเพื่อเราจะไปดู
เออ
อ่ะ
เออ หรือเพื่อที่เราจะไปดู
เออ อ่ะยุมหัวหนึ่ง
หนึ่งหัวหนึ่งเออหนุ่มหัวกันข้างไรเออ
ยุมหัวยัง
เพื่อไงเพื่อเที่ยวไงเรามาเที่ยว
เออ
for what
พรุ่งนี้เรามีคอนเทนต์นะอ่าต้องไปดู
มึงมึงเนี่ยได้คอนเทนต์มึงแล้วเนี่ยตาลอยขนาดเนี้ยแกเหม่อแน่
แกอย่าเหม่อ แกอย่าเหม่อ แกเหม่ออ่ะแกอย่าเหม่อดิ
เออ
ต้องไปดูโขงเจียมแล้วก็
คงจะเป็นชื่ออำเภอเว้ย
เออ
โอเค
ไปไปดูผาแต้มไปดูผาแต้ม
อ่ะ
อืม
เราเราจะไปดูผาแต้มดูผาแต้มเสร็จแล้ว
กูบอกให้มึง save แผนลงในหน้าจอ
เราต้องไปดู
เออ โอเค
เออ
สรุปง่ายๆ
เออ
คือพรุ่งนี้เราจะไปโขงเจียม
โอเค
ได้
ที่ plan ไว้ route คร่าวๆนะจะจะเราจะไปที่อำเภอโขงเจียม ไปตามรอยด่านตมช่องเมกวัดภูพร้าวและสุดท้ายที่เขื่อนสิรินธรนอนที่เขื่อนสิรินธรแต่ว่าใดๆแล้วแผนก็คือตามหน้างาน ทันก็ทัน
เราปรับได้เสมอเหมือนวันนี้
ใช่
อุ้ยแต่เราก็ทัน
เพราะสโลแกนเราคือ organize
เดี๋ยวนะ
คือเราอ่ะเป็นออแกไนเอง
เราเป็นคน organize เอง โอเค นี่แหละคือการบ้านที่เราทำซึ่งนั่นก็คือการบ้านที่ไม่ถูกนะคะ ถามว่าเราทำการบ้านไหมเราทำแต่ทำไม่ถูก
ไม่ ทำ ก็บอกให้ทำการบ้านไงไม่ได้บอกให้ทำไม่ถูก
บอกให้ทำการบ้านไงไม่รู้ทำไม่ถูก เออ แต่เรื่องอะไรที่รอบคอบที่สุดรู้ไหมเหล้าเบียร์งงม
อ๋อ
รู้ว่าเป็นวันพระจะไม่ขายเราหาเหล้าเบียร์
แม้ เนี่ยแม้แม้จะไม่มีใครขาย
ใช่แต่เราหาเหล้าเบียร์ได้
ไป
เย่
ไปกันต่อ
ชอบ
แน่นอน เรื่องนี้รอบคอบที่สุดแต่เรื่องเวลาและสถานที่
ไม่มี
ไม่ถูกสักอย่าง
ผิดที่ถูกเวลา
ผิดที่ผิดเวลาผิดหมดเลย
เวลา
ผิดหมดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้
รอดู
บาย
บาย